Onymous, สว er. ัสด right? ีครับทุกคนวันนี <t <t ้มาดูหนุ่มหล่อรดน้ำต้นไม้ให้วันนี้รดน้ำต้นไม้ด้วยรดน้ำหญ้า้ดยวันนี้ฝนไม่ตกก็ต้องรดน้ำบ่อยๆใช่ไหมพี่คำช่วงนี้ต้องรดน้ำบ่อยๆใช่ไหมต้องขยันรดน้ำต้นไม้ไหมเนี่ยเหรอ โอ้ออหโหเออนทางครับอนนี้มาดูหนุ่มสุดหล่อรถน้ำต้นไม้ครับรถน้ำต้นไม้วันนี้หยุดไม่ใช่มาทำไมนี่รถมาหยุดรถมาลดรถน้ำต้นไม้เหรออมาปลูกได้กี่วันน่ะนี่หน<ะ>ึ่งวันครับทำไมแต่งตัว แต่งตัวยังไงไม่เหมือนคนสวนเลยอ่ะมาแบบไหนในวันนี้เออปีใหม่ได้หยุดไหมเนี่ยวันนี้ได้หยุดรอเปล่าเลยขยัน,น,แขายานแทน้นนเ,ออเนาะอยู่ใน,น,นห้องนี่ดีอเร่องน้ำมาเร่อน้ำ